สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่กูสุคน มื้อนี้มาพบพ้อกับผมคือเก่าทางช่องวารินพาแซบ channel พี่น้องก็ฝากด้วยเด้อครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดติดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเด้อครับ คือเก่าพ้อกันคือเก่าพี่น้องได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้อง เมนูแดงๆพี่น้องเมนูแดงๆ ได้เนื้อมาสดๆพี่น้อง ได้ลองแล้วติดใจพี่น้อง เนื้อมันนุ่มมันพลอยดีพี่น้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ผู้บ่กินดิบนะครับแต่กี้ผมก็บ่กินด้วยกัน พอได้ลองแล้วติดใจพี่น้อง ก็เลยจัดดูๆจักหน่อยพี่น้อง บ่ได้เอามาหลายพี่น้องเอามาพอ กินเบิดพี่น้องแม่นเอามา 4-5 โล 6 โลก็ คนเฮาก็กินได้ซ้ำอิ่มพี่น้องเอามาหลายก็เหลือคือเก่าพี่น้องเอา ได้มันเขาว่าน้อยๆแซ่บๆน้อยๆเข้มๆผู้เฒ่าเพิ่นว่าพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆอุ่นๆยัดไปติบ หาหม้องห่ม หาห่มหาเงาเซายากพี่น้องได้มา นั่งกินอยู่ข้างป่าไผ่พี่ล่ะเข้าป่ามื้อนี้บ่ได้ลงทงมื้อนี้เข้าป่าพี่น้อง มาอยู่ เฮือนพ่อใหญ่บ่มีห่มมีเงาเซาพี่น้องโอ้ฮ้อนช่วงนี้เบิ่งบ่ทันได้กินหยังเหงื่อแตกเหื่อย้อยเหื่อย่างแล้วพี่น้อง คือเก่าพี่น้องก่อนสิลงมือบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานในเทียลงไปบ่ถือบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำผม ซูชิพี่น้องพัน ฝากพี่ตอนน้องคือเก่าคำใหญ่ๆแจ่วขมๆพี่น้อง เบิ่งดูมันขมปานใด ขมจนย่างเด้าพี่น้อง ผักกลับมาใบบักกอก คันแต่หน้าเนี่ย <coughs> ส่งสิหยาบก็เลย บ่ซอยมาหลายพี่น้อง สงสัยสิเป็นงัวเฒ่า แต่ว่าเนื้อนี่พลอยอยู่ โอ้เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า เบิ่งย่อยหยาดๆเลยพี่น้อง โอ้หยาบพี่น้องอันนี้หยาบ บ่ไหว มันหยาบเลยก็บ่อยากกินลงไปพี่น้องกระเพาะทำงานหนัก แต่เนื้อมันนี่พลอยพี่น้องโอ้คักเลย เนื้อยังเต้นดึบๆๆอยู่พี่น้อง โอ้ ซูชิพี่น้อง พันใบบักกอกเลย พันเลยพี่น้อง ซูชิ เมืองนอกมันพันสาหร่าย เฮาก็พันผักเนี่ยพี่น้อง ของเขาจุ่มวาซาบิ ของเฮาก็วาซาบิคือกันพี่น้อง วาซาบิเพี้ย อู้ ลูกโดดทำงานแล้วพี่น้อง <coughs> แจ่วก็แขนว่าตัวคักขนาด โอ้ โอ้ คักพี่น้อง เทิงเผ็ดเข้ากะฮ้อนบัดเนี่ย เข้ากันปานหยัง โอ้ ได้การพี่น้องได้การ เทิงแซ่บเทิงเผ็ดเทิงฮ้อนพี่น้อง อู้ เข้าท่าเข้าท่า ก็ขอโทษขออภัยให้พี่น้อง <coughs> ข้าวก็ฮ้อนๆ บาดนี้แจ่วก็เผ็ดๆ ใส่จั่งซี้โลดพี่น้อง ก็เป็นว่าแซ่บคือเก่าพี่น้อง โอ้ เผ็ดคักพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน แจ่วกับเผ็ดใส่ลูกโดดแฮงเผ็ดเต็มบาดนี่ ข้าวนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆพี่น้อง เข้ากันปานหยัง ว่ามันสิกินแซ่บๆ มันบ่แม่น เทิงกินเทิงได้หยุด เทิงกินเทิงได้หยุดพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน ครบรสคือเก่า เอาพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ บ่เจ็บบ่จน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ